สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ นี่นะคะ ถนนสาธารณะนะคะ ส่วนด้านท้ายแปลงทางด้านนู้นนะคะ ติดริมคลองสามสิบนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดสองร้อยตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่สี่สิบเมตรนะคะ ห่างจากถนนเส้นสามศูนย์ห้านะคะ ถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณสามกิโลเมตรนะคะ ห่างจากมสวถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่ดินนะคะของแปลงที่ยี่สิบสามนะคะ แปลงที่ยี่สิบสามนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนทางด้านนู้นนะคะ ถึงแปลงนี้นะคะ ประมาณสี่ร้อยเมตรนะคะ ที่ที่ดินที่มีธงสีชมพูปักหน้าแปลงนะคะ เป็นที่ดินยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะที่เข้ามาชมที่ดินนะคะ ดูตามธงสีชมพูได้เลยนะคะ แล้วก็มีป้ายที่หน้าแปลงนะคะ ทุกแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะที่ดินนะคะเมมาอัปเดตนะคะ ที่ดินเหลือสิบสองแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดินสวยๆนะคะ ขนาดสองร้อยตารางวานะคะ ด้านหลังติดริมคลองนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ติดถนนนะคะ ที่ดินแบบนี้นะคะ หายากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ จะเห็นวิวเขานะคะ นู่นนะคะ วิวเขานะคะ อันนี้บรรยากาศในแปลงที่ดินนะคะ ของแปลงที่ยี่สิบสามนะคะ ราคานะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ ราคานี้นะคะ ถ้ามาเจอโมเมที่แปลงนะคะ ได้ราคาพิเศษ กว่าราคาที่โมเมประกาศไปนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะ มาชมที่ดินนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะ จะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศ ด้านท้ายแปลงนะคะ ติดริมคลองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่ดินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อยากแนะนำเลยนะคะ ราคานี้นะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ และที่ดินทุกแปลงนะคะ เราจะถมให้ลูกค้าฟรีด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ YouTube โมเมขายที่ดินนะคะ เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ